อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาทดสอบนะครับ พวกน็อตตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นงานทิ้งร้างนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูตัวนี้ test ก่อนด้วย ห้าร้อย นิวตันนะครับ ว่าจะออกไหมนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ใหญ่ๆเลยนะ เบอร์สามสิบหกนะครับอ่าผมจะมา test ให้ดูกันก่อนนะ นี่แบตนะครับดูนะ ไม่ออกนะครับ แน่นมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนิมด้วยและน็อตตัวใหญ่ด้วยนะครับ เราก็จะเห็นอยู่ที่ผมรีวิวไปนะครับ ตัวนี้ใช้งานดีมากนะครับ แรงมากจริงๆสำหรับพวกรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะนะครับ แต่ถ้ามาเจองานใหญ่ๆนะครับ เราควรใช้บล็อกเบอร์ใหญ่นะครับ มามา test ดูกันนะ เราบล็อกเบอร์ใหญ่นะครับนี่ตัวนี้นะยิงไม่ออกนะอ่ะลองยิงอีกสักตัว ไม่ขยับเลยนะครับ ไม่ขยับแล้วรุ่นใหญ่นะครับ มาดูกัน นี่นะครับดูนะ เนี่ยถอดออกง่ายๆเลยนะครับคลายออกง่ายๆเลย ตัวนี้นะครับ รุ่นพี่ใหญ่นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจากมาซารุ หนึ่งพันสองร้อย นิวตันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถหกล้อ รถสิบล้อ รถบัส รถทัวร์นะครับ รถเพื่อการเกษตรนะครับ ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวบล็อกไฟฟ้าไร้สายรุ่นใหญ่จากมาซารุนะครับ เนื่องจากคลิปก่อนเพื่อนๆถามมานะครับเนี่ยผมรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะครับ ห้าร้อย นิวตัน แล้วก็มีเพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยากได้ใหญ่กว่านี้นะครับ หรือแรงบิดมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าไม่เหมาะกับการใช้งานของเขานะครับ เพราะตัวเนี้ยเต็มที่ก็ได้แค่มอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะนะครับ แต่มีเพื่อนๆถามมาถึงรถหกล้อรถสิบล้อนะครับ หรือพวกเครื่องมือทางการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเกษตรนะรถเกี่ยวข้าวรถไถนาอะไรพวกนี้นะครับ อยากได้รุ่นใหญ่ๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะเอามารีวิวนี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวแนะนำของผมนะครับ มาใหม่เลยนะครับ ของจากมาซารุแรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย นิวตันนะครับ ความเร็วรอบนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย รอบนะครับ อัตรากระแทกสูงสุดอยู่ที่ สามพัน บี พี เอ็ม นะครับ แล้วหัวนะครับใส่ลูกบล็อกนะครับอยู่ที่ หนึ่งทับสอง นิ้วนะครับ นี่แล้วเราเห็นนี่นะครับเซตนี้นะครับ ราคาไม่ได้แพงเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณไม่ถึง สามพัน นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสัก สองพันหกร้อย กว่าเอง เราก็จะได้เป็นเซตอย่างนี้ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ภายในกล่องจะได้อะไรไปมั่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันนะครับไปไปดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับรุ่น SCDW หนึ่งหกห้า นะครับอ่ามาครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันบ้างนะครับนี่เวลากล่องมาตอนแรกนะครับ จะห่อกระดาษมา กันรอยกล่องอีกทีนะครับ ก็จะบอกคุณสมบัติต่างๆนะครับ ว่าใช้งานยังไงอะไรบ้างคร่าวๆนะครับ โดยคร่าวๆ อันนี้ผมแกะมานะ ได้ไม่เสียเวลา กล่องก็เป็นกล่องกันกระแทกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบนะครับ เป็นรูปแบบใหม่นะครับ มาแกะดูกันนะ ปึ๊บ นี่ ก็จะมีนี่นะครับ คู่มือภาษาไทย ในการใช้งานต่างๆนะครับใบรับประกันนะครับรับประกันออนไลน์เราก็ลงทะเบียนได้ตัวนี้รับประกันสูงสุดถึงเจ็ดเดือนเลยนะครับ และของแถมนะให้ดูของแถมก่อนลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสองนะครับ นะครับหัวดอกสว่านถ้าเราจะใช้งานดอกสว่านนะครับอันนี้ใส่กับหัวบล็อกได้ ใส่ได้นะครับ ดอกจำปาให้ ขันดอกจำปา โอเคไว้ก่อนและภายในกล่องนะครับ ชุดนี้นะครับที่เราเห็นนะครับตัวนี้ถ้าเอารุ่น สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อย กว่าๆนะจะได้แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับตัวนี้นะครับที่ผมสั่งมานะครับแบตเตอรี่สองก้อนจะอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์นะครับนี่ทั้งคู่เลย เช็คสถานะแบตได้นะครับตัวนี้กดตัวนี้เพียงกดตัวนี้ แท่นชาร์จนะครับเป็นแท่นชาร์จเร็วนะครับชาร์จด่วนชาร์จเร็ว อ่า และที่สำคัญตัวนี้ สามารถใช้กับรุ่นเดิมได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้เป็นขั้วใหม่ไม่ใช่ขั้วมากิต้านะครับเป็นยังเป็นขั้วเดิมนะเดี๋ยวผมเทียบไปดู นี่นะครับ รุ่นเดิม ยังใช้กับตัวเดิมได้อยู่ เผื่อใครจะไปใช้กับตัวเดิมนะครับหรืออาจจะสั่งแบตก้อนเดียวก็ได้นะครับไปใช้กับรุ่นเดิมได้ ตัวบล็อกนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless แท้นะครับ มาดูมา test ดู ให้ดูความแตกต่างของสองรุ่นรุ่นห้าร้อยนะครับกับรุ่น หนึ่งพันสองร้อย นะครับนี่มอเตอร์จะเห็นเลยว่าใหญ่กว่ากันเยอะนะครับ และตัวนี้ปรับความเร็วรอบนะครับในการขันเข้าได้แค่สองระดับเนี่ยได้แค่สองระดับหนึ่งกับสองนะครับเนี่ยหนึ่งกับสอง แต่ตัวนี้นะครับพิเศษสามารถแบ่งย่อยได้ได้ถึงหกระดับเลยนะครับ นี่นะครับหนึ่งนะครับดูนะครับ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เบอร์สุดท้ายเบอร์หกนะครับ นะ ปรับความเร็วรอบได้หกระดับแล้วดูไกลที่นิ้วนะครับ นะปรับความเร็วรอบได้ตรงนี้ได้อีกที่หนึ่งด้วยหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ล็อกไกได้อยู่ตรงกลางมีไฟ แอล อี ดี ทำงานในที่มืดนะครับแล้วตัวโครงสร้างออกแบบนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับมีกันกระแทกมีความแข็งแรงในตัวด้ามจับนะครับกันลื่นอย่างดี มียางกันลื่นนะครับใต้ตูดแบตเตอรี่ก็มียางกันลื่นนะครับไปวางตรงไหนก็ไม่หลุดไม่ร่วงไม่ง่ายๆนะครับไม่ล้มง่ายๆมียางกันลื่นใต้ตูดและโหมดขันออกนะครับให้ดูโหมดขันออกถ้าเรากดนะโหมดขันออกปกติก่อน ก็จะขันออกปกติด้วยความเร็วรอบสูงสุดนะครับแต่ถ้าเรานี่นะครับปึ๊บกดทีหนึ่งเป็นโหมด auto stop กดค้างมันจะขันออกไปที step step แล้วกันน็อตหลุดร่วงนะครับกันน็อตสะบัดนะครับดูนะครับ เห็นนะผมกดคาอยู่นะ นะครับ เนี่ยทำงานเป็น step step นะครับ แล้วก็ตัวด้านหัวใส่ลูกบล็อกนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นหนึ่งทับสองนะครับหนึ่งทับสอง ใช้กับรุ่นตัวเก่าได้นะครับใช้บล็อกเดียวกันนี่ ขนาดเดียวกันนะครับ ขนาดเดียวกัน ดูขนาดนะครับเทียบความแตกต่างขอเดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีกนิดนะครับสำหรับถ้าใครเนี่ย หัวดอกสว่านนะครับถ้าใครบอกใช้หัวอย่างเงี้ยอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะเวลาเปลี่ยนดอกอันนี้สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับอันนี้หลักสิบนะครับอันนี้ไม่กี่สิบบาทนะถ้าเราใส่ นี่นะ ดอกเราก็ใส่ง่ายๆเลย อืม อืมแน่นแล้วนะครับ อืม อืม เนี่ยแน่น สำหรับใครถ้าจะนี่นะครับไม่อยากใช้ตัวนี้นะครับสามารถซื้อแบบนี้เพิ่มได้ นี่นะครับก็จะใส่ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ดอกสว่านนะครับดอกสว่านหัวไขควงนะครับหัวบล็อกอย่างนี้ใส่ได้หมดนะครับถ้าเรามาใช้ตัวแปลงอย่างนี้หรือแบบนี้นะครับอาจจะเสียเวลาขันดอกจำปานิดนึง แต่ถ้าเป็นหัวสวมเร็วอย่างนี้นะครับซื้อเพิ่มมาได้ไม่กี่สิบบาทนะครับ ไปไปทดสอบกันเลยครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาทดสอบนะครับพวกน็อตตัวใหญ่ๆนะครับตัวนี้เป็นงานทิ้งร้างนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูตัวนี้ test ก่อนด้วยห้าร้อยนิวตันนะครับว่าจะออกไหมนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ใหญ่ๆเลยนะเบอร์สามสิบหกนะครับอ่าผมจะมา test ให้ดูกันก่อนนะ อืม อืมแบตนะครับดูนะ ไม่ออกนะครับแน่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสนิมด้วยและน็อตตัวใหญ่ด้วยนะครับ เราก็จะเห็นอยู่ที่ผมรีวิวไปนะครับตัวนี้ใช้งานดีมากนะครับแรงมากจริงๆสำหรับพวกรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะนะครับแต่ถ้ามาเจองานใหญ่ๆนะครับเราควรใช้บล็อกเบอร์ใหญ่นะครับมามา test ดูกันนะเราบล็อกเบอร์ใหญ่นะครับนี่ตัวนี้นะยิงไม่ออกนะอ่ะลองยิงอีกสักตัว ไม่ขยับเลยนะครับไม่ขยับนะอ่ะมาดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะมาดูใกล้ๆนะอ่านี่นะครับเดี๋ยวมานี่ ตัวห้าร้อยนิวตันนะครับนี่ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย นิวตันไว้ก่อนให้ดูตัวห้าร้อยนิวตันก่อน ตัวห้าร้อยนิวตันก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับสำหรับไม่เกินห้าร้อยนิวตันนะ ถือว่าแรงมากอะผมบอกเลยว่าแรงมากแต่มาดูน็อตสำหรับน็อตใหญ่ๆนะครับดูนะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะครับ นะผม test เลยไม่ต้องตัดต่อเลยครับ test เลยนะอ่า ให้ใช้แบตตัวเดียวกันด้วย อ่าเปลี่ยนแบตเลยนะครับให้ใช้แบตตัวเดียวกันด้วย อืม เดี๋ยวอาจจะหาว่าแบตไม่แรงนะครับ นี่ตัวพันพันสองนะครับ ดูนะ ขายออกง่ายๆเลยรวมแล้วนี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งดูนะ เนี่ยนะขายออกง่ายๆเลยนะครับ ให้มันเป็นสนิมเป็นอะไรอยู่นะครับ ขายออกได้แรงดีจริงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กันเพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ